สวัสดีค่ะ ดูดวงกับอาจารย์ก้อยกันต์กวีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราดูดวงตามวันเกิดกันค่ะ เป็นของคนเกิดวันพุธนะคะ รายสัปดาห์ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 มีนาคม 2564 นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปดูดวงอาจารย์ก้อยค่ะ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพของคนวันพุธตามลำดับกันเลยค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ คนเกิดวันพุธก็คงจะต้องระมัดระวังเรื่องของการขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่สัญญา หากทำธุรกิจร่วมกันหรือขัดแย้งกับคนใกล้ชิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีปัญหาระหองระแหงทำให้ความสัมพันธ์เกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันได้นะคะ เรามาดูเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ คนวันพุธในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ รู้จักปรับเปลี่ยนแนวทางในการทำงานค่ะ แต่งานก็ยังคงมีเข้ามามากขึ้นนะคะ จะเหนื่อยหน่อยก็คงจะดูเครียดไม่น้อยเลยนะคะ แต่ก็คงจะหาทางจัดการได้เพียงแต่ไม่ค่อยจะสบอารมณ์นะคะ หรือเบื่อหน่ายกับบริวารในสายงานนะคะ หากคนวันพุธมีสถานะเป็นหัวหน้านะคะ ก็การบอกลูกน้องให้ปฏิบัติตามคำสั่งก็คงจะดูยุ่งยาก หรือบางทีบอกอย่างลูกน้องก็ทำอย่างไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่ในทางกลับกันก็ต้องระมัดระวังนะคะ ลูกน้องอาจจะมองเราในแง่ที่ว่าเราไปจุกจิกจู้จี้นะคะทำให้การประสานงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ สัปดาห์นี้มีความโดดเด่นในด้านของการฝึกอบรม การศึกษาต่อการสอบแข่งขัน มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ ในด้านของการเงินค่ะ คนวันพุธนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ก็การเงินก็ยังหมุนเวียนคล่องตัวดีนะคะ หากทำธุรกรรมทางการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณานะคะ หรือมีเกณฑ์ที่อยากจะซื้อยานพาหนะก็มีโอกาสที่จะได้รับ เงินนะคะ หรืออันนึงก็เป็นเรื่องของ การหยิบยืมเงินของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมาช่วยนะคะ แต่ก็ยังจะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้มีเรื่องของการวางแผนการใช้เงินเยอะมาก และในด้านของสุขภาพร่างกายอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเอง หรือสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวนะคะ แต่ในด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็มีโชคในการเสี่ยงนะคะ โดยภาพรวมเรื่องของการเงินถึงมีเยอะก็ยังใช้เยอะอยู่นะคะทีนี้มาเรื่องของความรักกันค่ะ ด้านของครอบครัวนะคะ ถึงแม้จะมีงานหนักด้วยกันทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็ยังดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันดีนะคะ แต่ก็ อาจจะต้องมีการวางแผนเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่อยากคิดจะทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองนะคะ สถานะแฟนค่ะ ระวังมือที่3เข้ามาแทรกนะคะ หรือเป็นเรื่องของคนวันพุธนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากมีคู่ครองหรือมีคนรักเนี่ยจริงๆอาจจะมีจิตใจหวั่นไหวโลเลนะคะ มีคนมาชอบเรา เพราะงั้นจะต้องหนักแน่นเข้าไว้นะคะ หรือบางทีมันก็จะทำให้ คู่ครองเริ่มจะหึงหวงหรือเกิดหวาดระแวงกันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดมีปากเสียงกันได้ค่ะ สถานะคนโสดนะคะ โอกาสที่จะเจอคนรักเก่าหรือเพื่อนเก่า หรือคนที่เรารู้สึกปลาบปลื้มในอดีตเนี่ยจะกลับมาเจอกันในด้านของ การ เข้าสมาคม หรืออันนึงก็เป็นเรื่องของการเล่นโซเชียลนะคะ แต่ก็คงจะต้องดูนะคะว่า เขาหรือเธอนั้นมีสถานะที่มีเป็นโสดจริงหรือเปล่า หรือมีเจ้าของอยู่นะคะ ในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อย หรือความเครียดสะสม บางทีเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว บางทีคนวันพุธก็ยัง เอาขึ้นมาคิดเนี่ยนะคะ ก็คงจะต้องแบบเหมือนปล่อยวางไปบ้างนะคะ อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีโรคเก่าเรื้อรัง หรือเป็นภูมิแพ้อย่างนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เรื่องของอาหารการกินนะคะ หรือน้ำหนักตัวเพิ่ม เพราะงั้นคนวันพุธก็คงจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้เป็นพิเศษหน่อยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ คลิปนี้คนวันพุธก็ขอหยุดแต่เพียงแค่นี้ไว้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ